จริงๆแล้วการชันสูตรศพต้องบอกสิ่งที่พบก่อน
สิ่งที่พบ
แล้วก็ค่อยบอกสิ่งที่ไม่พบ สิ่งที่พบเนี่ยเคสนี้ต้องบอกค่ะ การตายเขาแขวนคอต้องมีรอยค่ะ รอยที่ว่าเข้าได้กับการแขวนคอไหม มันต้องเฉียงขึ้นค่ะ ไม่พูดเลย
อ่า
เราก็ไม่รู้กว้างเท่าไหร่ เข้าได้กับผ้าไหม เข้าได้กับเชือกผูกรองเท้าไหม นี่คือสิ่งที่ต้องบอก
อ่า
สอง สิ่งที่พบต้องบอก เพราะถ้าไม่มีมันก็จะมีประเด็นคือ ถ้ากดที่หลอดลมลิ้นจุกปาก
ครับ
เขาก็ไม่พูด ถ้ากดโดนเส้นเลือดดำหน้าเข้มมีจุดเลือดออก อาจมีมูกออกหรือเลือดออกที่จมูก แต่ไม่ใช่เลือดไหล
อืม
แต่อีกสองกลไกเนี่ยค่ะ มันเป็นการตายแต่มันไม่เห็นอะไรผิดปกติ นั่นคือกดโดนเส้นเลือดแดง กับกดโดนปุ่มที่อยู่บนเส้นเลือดแดง หัวใจจะหยุดเต้น ซึ่งตรงนี้ภายนอกไม่เห็นอะไร ซึ่งไม่ต่างกับถูกจับแขวน
แขวนตัวเอง
ไม่ค่ะ
จะไม่ต่างกับถูกจับแขวน
คือใช่ค่ะ ก็คือเราต้องนึกภาพไหมในเรือนจำอ่ะ
ครับ
มันไม่ได้แปลว่าคุณปลอดภัย ว่าจะเกิดจากการทำตัวเองเสมอ อาจจะถูกคนอื่นทำก็ได้
อืม
มันก็ต้องรอบคอบว่าการไม่พบไม่บอกสิ่งเหล่านี้ มันทำไมถึงสรุปได้ว่าทำตัวเอง